ซีรีส์ชุดฟ้ามีตา ตอนเด็กเลว ป๋องกับแป้งเป็นเด็กกำพร้า อาศัยอยู่กับป้า พ่อแม่ทิ้งไปตั้งแต่ทั้งคู่ยังเด็ก ทั้งคู่ยากจนมาก ใครๆก็ดูถูกว่าไม่วันใดก็วันหนึ่ง ทั้งสองก็คงจะกลายเป็นไอ้เด็กติดยา ส่งยาเหมือนวัยรุ่นหลายคนในหมู่บ้านนี้ โอ้ย เหนื่อยเว้ย วันๆก็ต้องช่วยป้าซักผ้า อยากออกไปเล่นไปเที่ยวดูหนังก็ไปไม่ได้ ก็เราเกิดมาจนนี่หว่า ไม่มีพ่อไม่มีแม่ ป้าก็จนรับจ้างเขาซักรีดไปวันๆ แกจะเอาอะไรนักหนาวะฮะไอ้ป๋อง มีข้าวให้กินมีที่ซุกหัวนอนก็ดีแล้ว ก็ข้าอยากมีเงิน อยากให้ป้าสบาย วันๆป้าก็ทำงานหนักงกๆ กินข้าวคลุกปลาทูบ้าง กินข้าวคลุกน้ำปลาบ้าง เอ็งไม่เห็นเหรอวะไอ้แป้ง เห็น แต่กินปลาทูมันก็ดีกว่าบางคนไม่มีอะไรกินเลยนะเว้ย เอ็งก็มองโลกในแง่บวกบ้างสิ โอ้ย ขี้เกียจคุยกับแกแล้วเว้ย อยากซักก็ซักไป ข้าไปเดินเล่นคลายเครียดก่อนดีกว่า ป๋องว่าแล้วก็เดินเตร็ดเตร่เล่นตามหมู่บ้าน แล้วเขาก็ไปเจอบ้านหลังหนึ่ง จำได้ว่าเจ้าของบ้านคือเศรษฐีชราที่อยู่บ้านคนเดียว ลูกเต้าไม่มาดูดำดูดีก็ตาวาวโรด รวยซะด้วย น่าจะมีสมบัติเยอะ ตาแก่ๆแล้วอยู่คนเดียวใช้ไม่หมดหรอก ขอเอามาใช้สักหน่อยละกัน ว่าแล้วป๋องก็มาหาแป้งแล้วชวนแป้งไปที่บ้านของคุณตาชรา แต่แป้งปฏิเสธ ไม่ไปหรอก ข้ากลัวตำรวจจับ เอ็งไม่กลัวบ้างเหรอ จับอะไรวะ ตาคนนั้นน่ะแกมีสมบัติเยอะแยะเลยนะเว้ย ข้าแอบดูแล้ว ลูกหลานก็ไม่มี เอามาแค่ชิ้นสองชิ้นเท่านั้นล่ะ พอให้ป้าได้มีหมูมีไก่กินกับเขาบ้าง แกไม่เห็นเหรอ ว่าป้าเนี่ยกินข้าวคลุกปลาทูมากี่วันแล้ว แล้วก็มีคนมาทวงค่าเช่าบ้านยิกยิกเนี่ย รู้ เห็น แต่เป็นขโมยมันไม่ดีนะเว้ย ไม่เอาเยอะหรอกนะ เอาแค่พอค่าเช่าบ้าน เราหาเงินได้ค่อยเอามาคืนแกก็ได้ ป๋องบอกแล้วพาแป้งแอบเข้าไปในบ้าน ตั้งใจจะไปขโมยของ แต่แป้งเดินชนแก้วตกแตก ทำให้ตาบุญมีได้ยินเสียง เฮ้ย เสียงใครวะ ไอ้แก่มันตื่นแล้วว่ะไอ้แป้ง เราต้องฆ่ามันปิดปากนะเว้ย จะบ้าเหรอไอ้ป๋อง แค่นี้แกก็จะฆ่าคนตายแล้วเหรอ ไหนแกบอกว่าจะขโมยแค่นิดเดียว ขโมยแค่อย่างเดียว แต่นี่แกจะพ่วงข้อหาฆ่าคนตายไปเลยนะเว้ย แต่ว่ามันเห็นเราแล้วนะเว้ย ถ้าแกปล่อยมันไปแจ้งตำรวจขึ้นมาจะว่ายังไง ข้าไม่ยอมติดคุกหรอกนะ อย่านะเว้ยถ้าเองทำเราขาดกันไอ้ป๋อง ใครใคร อ๋อ บุญยืนเหรอลูกมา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 กินข้าวกินปลากันก่อน พ่อคิดถึงเองทุกวันทุกคืนเลยนะ ตั้งแต่เรียนจบผู้พิพากษามาเองไม่เคยมาอยู่ใกล้พ่อเลยนะ ตาแกเป็นบ้าอะไรวะมาเรียกข้าว่าบุญยืน ตาแกก็คงจะจำอะไรไม่ค่อยได้แหละแกแก่แล้วแกจำไม่ได้หรอกว่าเราขโมยเองอย่าทำอะไรตาแกเลยนะ ได้เงินแล้วก็เอาไป แล้วแกล่ะ ท่าทางตาแกเหมือนจะไม่สบายข้าขอดูแลแกก่อน ไอ้โง่มาขโมยของเขาแล้วยังจะไปอยู่ดูแลเขาอีกถ้าตำรวจจับขึ้นมาอย่ามาซัดทอดข้านะเว้ย เออข้าจะรับผิดคนเดียว เอ็งไม่ต้องห่วงรีบหนีไปเถอะ แป้งรับปากป๋องจึงล่าถอยออกไป แล้วแป้งจึงหันมาบอกคุณตา ผมขอโทษนะครับคุณตา ขอโทษพ่อทำไมล่ะลูกมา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 กินข้าวหิวไหมหิวแล้วไปกินข้าวนะที่นี่มีอาหารเยอะแยะเลย นะตาสั่งเป็นปิ่นโตเอาไว้เขามาส่งทุกวันเลย ผมทำให้ตากินดีกว่าครับถ้าตาตาดูเพลียๆน่าจะหิวแล้ว ตากินข้าวหรือยังครับ จำไม่ได้ ไม่รู้ว่ากินหรือยัง <laughs> งั้นกินดีกว่านะครับเดี๋ยวผมทำให้ ว่าแล้วแป้งก็มาดูแลตาชราทุกวันทุกวัน ความจริงแล้วตาบุญมีไม่ได้ความจำเลอะเลือน แต่แกแค่อยากจะลองใจแป้งเท่านั้น ยุพินเด็กสาวข้างบ้านรู้เรื่องนี้ก็ไม่เห็นด้วย ทำไมคุณตาถึงให้เขาเข้าออกบ้านแบบนี้ล่ะคะเกิดยกพวกมาปล้นจะทำยังไงสมบัติตามีเยอะแยะเต็มบ้านไปหมดเลย ไม่หรอกนะการให้โอกาสคนเป็นสิ่งที่ดีนะยุพินถ้าเราตราหน้าเขาว่าเลวตั้งแต่ครั้งแรกเขาจะไม่มีโอกาสได้กลับตัวเลยนะ แต่เขาเคยเป็นโจรนะคะแล้วก็เข้ามาปล้นที่บ้านด้วยอะ เป็นแล้วก็ใช่ว่าจะกลับตัวไม่ได้นี่นะลองอีกสักหน่อยตาอยากรู้ว่ามองคนผิดไปหรือเปล่า หนูจะคอยดูค่ะว่าคุณตามองผิดไปหรือเปล่า แป้งยังคงมาดูแลตาบุญมีทุกวันช่วยบีบนวดช่วยทำงานบ้านทุกอย่างจนตาบุญมีรู้สึกรักและเอ็นดูไม่ต่างจากลูกแท้ๆเหนื่อยก็พอก่อนนะแป้ง ไม่เป็นไรครับคุณตาผมทำได้ครับปกติผมก็ช่วยป้าซักผ้าซักรีดทุกวันอยู่แล้ว มาแถมให้คุณตาอีกสักตัวสองตัวก็ไม่ลำบากมากหรอกครับ เออดีดีถ้างั้นตาจะให้ค่าขนมวันละร้อยนะ ไม่เป็นไรครับคุณตา เสื้อวันละสองสามตัวเองผมซักได้อยู่แล้วสบายมาก แล้วอยู่ๆจะมาช่วยตาฟรีๆทำไมล่ะ ผมอยากมีครอบครัวครับผมอยู่กับป้า ป้าก็ไม่ค่อยมีเวลาคุยกับผมหรอกครับ เพราะทำงานหนักแล้วก็มีลูกๆของป้าด้วย ผมคุยกับคุณตาแล้วมีความสุขครับ ผมสัญญานะครับคุณตาว่าผมจะเป็นคนดี เออดีลูกดีดีไม่มีอะไรสายเกินไปหรอกทำดีไว้เถอะฟ้ามีตาสักวันผลบุญจะตอบแทน แล้ววันหนึ่งคุณตาบุญมีก็ให้บัตร เอ ที เอ็ม กับแป้งไปช่วยกดให้จำนวนมากถึงหนึ่งแสนบาท แป้งตกใจมากไม่กล้าไปถอนให้ ผมไปไม่ได้หรอกครับคุณตาเงินขนาดนี้ผมกลัวหาย ไปเถอะตาไปไม่ไหวหรอกเดินเหินก็ลำบาก ตาจะเอามาทำอะไรล่ะครับเยอะแยะเลย ตาว่าจะเอามาซ่อมบ้านหลังคามันรั่ว ลูกเต้าก็ไม่มีเวลามาใส่ใจ ตอนแรกตาก็ว่าจะเก็บเงินเอาไว้ให้ลูกก็เลยไม่ซ่อมแซมบ้านหลังนี้แต่เห็นจะไม่ไหวละ ครับคุณตา เมื่อรับปากแล้วแป้งก็ไปกดเงินให้ตาบุญมีพอป๋องรู้เข้าก็จะเอาเงินไป ไม่ได้นะเว้ยไอ้ป๋องข้าไม่ให้นี่มันของคุณตาเว้ยไม่ใช่ของข้า แต่เงินตั้งแสนนะเว้ยตาบุญมีแกจำไม่ได้หรอกว่าใช้เองมากดเอามาเอามาให้ข้า ตาบุญมีอาจจะจำไม่ได้แต่ข้าจำได้ ถ้าเองจะเอาเงินนี่เองฆ่าข้าเลย แกนี่มันโง่จริงๆฮะไอ้แป้ง ใช่ข้ามันโง่แต่โง่แล้วมีความสุขดีกว่าฉลาดแล้วต้องคอยหนีตำรวจไปตลอดชีวิตเชื่อข้าเถอะมันมีความสุขจริงๆนะเว้ยไอ้ป๋องการทำความดีเนี่ย เออข้าจะลองดู แล้วสองหนุ่มก็เอาเงินไปให้คุณตาตาบุญมีพอใจมากจึงจ้างทั้งคู่ให้ช่วยซ่อมแซมบ้านทำให้ทั้งคู่มีรายได้ ตาจะจ้างป๋องกับแป้งมาช่วยซักผ้าดูแลบ้านให้จะได้มีเงิน ที่ดินตาก็เยอะแยะจะปลูกผักขายก็ได้นะ แล้วอยากเรียนหนังสือกันไหมล่ะ อยากครับคุณตาแต่พวกผมไม่มีเงินหรอก ตาจะจ่ายค่าเทอมให้แต่ค่าอย่างอื่นต้องทำงานแลกตกลงไหม ขอบคุณครับคุณตา แล้วสองหนุ่มก็ช่วยดูแลตาบุญมีทำงานบ้านรับจ้างจนกระทั่งเรียนจบม หก แป้งสอบแพทย์ได้ส่วนป๋องเรียนตำรวจ เมื่อเรียนจบแล้วทั้งคู่กลับมาหาตาบุญมีด้วยความภาคภูมิใจ แต่คุณตาแก่มากแล้วต้องนั่งรถเข็นลูกหลานไม่เคยมาสนใจใยดี มีแต่สองหนุ่มที่คอยดูแลไม่ห่างเพื่อตอบแทนบุญคุณของตาบุญมี จบไปแล้วนะคะสำหรับซีรีส์ชุดฟ้ามีตาค่ะถ้าอยากจะฟังซีรีส์ชุดฟ้ามีตาอีกคอมเมนต์ด้วยนะคะ